เอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสื่อมวลชนทุกๆท่านในวันนี้นะคะ ดิฉันสรุดาชูศรีขออนุญาตรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานในการเปิดงานสวัสดีข้าวสารในวันนี้ค่ะ
กราบเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีในนามของกรุงเทพมหานคร ผู้ประกอบการ ย่านถนนข้าวสารและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ผมขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมสวัสดีข้าวสารในวันชีวิตที่ดีและมีความสุขเพื่อเป็นการตอบสนองต่อนโยบายดังกล่าว กรุงเทพมหานครจึงได้ปรับปรุงและพัฒนาสามารถแบ่งโซนขายสินค้าในแต่ละประเภทอย่างเป็นสัดส่วนด้วยขนาดแผงค้าที่เหมาะสมเพื่อให้ถนนข้าวสาร
และในขณะนี้นะคะ ขออนุญาตกันนะคะ พร้อมแล้วบัดนี้ถึงเวลาสมควรแล้วค่ะในการทำพิธีเปิดงานสวัสดีข้าวสารอย่างเป็นทางการขอเรียนเชิญท่านนายกสอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะทุกท่านคะ งานสวัสดีข้าวสารของเราได้ทำการเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะในวันนี้ รายการจัดงานนั้นมีกันถึงสองวันด้วยกันนะคะวันนี้และวันพรุ่งนี้ค่ะ เราขออนุญาตเก็บภาพสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุก และขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนะคะท่านเรือเอกเชษฐ์รมยศพร้อมกับนะคะคุณภาสวรปีตรังสีค่ะผู้จัดการสำนักประสานงานภายนอกบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนถ่ายภาพร่วมกัน ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะให้เกียรติเดินเยี่ยมชมงานของเรานะคะสวัสดีข้าวสารนะคะเรียนเชิญท่านค่ะพร้อมกับคณะทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ให้ท่านมองเห็นสองด้านนะครับให้ท่านมองเห็นสองข้างทางนะครับ กว้างเลยถอยอีกนะครับถอยอีก สี่ ศูนย์สองกับสี่สี่ รถวนมาทางนี้
แชร์ภาพแล้วถอยเลยนะครับ
แกติดอย่างนี้เลย
สู้สู้ดีใจเลยให้แกสู้แบบไม่ถอยเลย
เออพวกเราเป็นกำลังใจให้บอกเลยชูเลย
สู้แบบไม่ถอยเลย
โอเคเราเป็นกำลังใจให้ลุงตู่
สู้สู้
ลุงตู่สู้สู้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 
ไอ้น้องไปไหน
ถึงเรามาแค่นี้แล้วเสียงดังลุงตู่สู้สู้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 
ใช่ไหมครับ นี่ไงมาแล้วเนี่ย
พี่ถ่ายแล้วพี่ก็ขยับด้วยดิครับ เปิดยาวๆนิดนึงพี่ขอบคุณไปนะ ท่านจะได้เห็นภาพกว้างๆนิดนึงนะครับช่วยกันนิดนึงนะ อันนี้ไม่ได้ภาพอะไรเลยนะครับพี่มันแคบมากมันแคบเกินไป ช่วยกันนิดนึงเปิดกว้างๆเลยครับจะได้ไปเก็บภาพกว้างๆสวยๆ ยาวไปนิดนึงยาวขนาดนี้เลย กว้างๆนิดนึงอ่ะ โอเค ถ่ายแล้วถอยถ่ายแล้วถอย
ใช่ค่ะหนูอยู่เขตหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าหายหมดแล้ว
กำลังคุยกับรัฐมนตรีอนุชา
ขอบคุณนะจ๊ะ เออไปครับไปกัน
ระวังขบวนรถนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตด้านนี้ขยับเข้าด้านในนะคะเปิดทางให้รถหน่อยนะคะ
ขอบคุณท่านนายกครับกำลังใจท่านผู้ว่าครับ
นายกเป็นกำลังใจให้นะคะ
นายกครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
ระวังชนนะพี่ระวังรถระวังรถข้างหลังค่ะ